สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pick A Card หัวข้อวันนี้ก็คือ Fairy นางฟ้านะคะ ต้องการจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจคุณก็ได้ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่1นะคะ จะเป็น กุมภาตัวเลือกที่2สิงหาและตัวเลือกที่3ตุลานะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกล่องที่1กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ กุมภาฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าปรึกษาใครมาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง sensitive แค่ไหนได้หมดเลย เป็นการ confirm ให้ก็ยังได้นะคะ โอเค ไพ่ของคุณออกมานะคะกองที่1ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน Divine Order สีม่วง สีม่วงนะคะทำให้นึกถึงแบบไอเนี่ยคาวจักระนะคะจักระบนสุดของคุณ คุณต้องเชื่อ sense คุณเป็นคนที่มี sense นะคะ ถ้าคุณยิ่งนั่งสมาธิเล่นโยคะ มันจะช่วยการเล่นโยคะจะทำให้ flow นะคะทำให้พอร่างกายเรามัน flow มันดีขึ้นนะเลือดลมมันไหลเวียนขึ้นนะมันจะช่วยในเรื่องการพัฒนา sense คุณด้วยนะคะก็อาจจะทำให้คุณนั่งสมาธิได้นานขึ้นได้นิ่งขึ้นก็ว่ากันไปนะคะแต่บอกเลยว่าคุณต้อง รอในเวลานะคะ ทุกอย่างมันมีเวลาก่อนที่เราจะได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ เราต้องหรือเจอในสิ่งที่เราอยากเจอ เราต้องเรียนรู้สิ่งที่มันไม่ใช่ก่อน ก่อนที่จะเจอสิ่งที่ใช่นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาในสิ่งที่คุณไปขอพรมา หรือสิ่งที่คุณต้องการ หรือคุณยังไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะฉันจะต้องเดินทางไหมฉันจะต้องทำอะไรต่อ ฉันจะต้องไปยังไงต่อ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไง ไม่รู้จะต้องวางแผนยังไงนะคะไพ่บอกว่าเดี๋ยวรอจังหวะอีกนิดหนึ่ง ถึงเวลาคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเอง เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาเรียกคุณเอง เหมือนกับว่าเดี๋ยวนางฟ้าเทวดาจะเป็นคนบอกคุณเอง จะให้สัญญาณเอง แล้วคุณค่อย take action ค่อยทำนะคะ ค่อยเดินหน้าต่อไป อะไรที่ไม่ชัวร์ไม่ชัดเจนเนี่ย ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้จักรวาลนะคะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขานำทางเราบ้าง เราบางครั้งเราจนมุมแล้ว เราทำทุกอย่างแล้ว แต่เราไม่รู้จะไปยังไงจริงๆ เหมือนความรู้สึกเหมือนคนกองที่หนึ่งอะไม่รู้จะทำยังไงชีวิต ไม่รู้จะไปทิศทางไหน บางคนเจอปัญหาหนักมาก อุปสรรคหนักมาก ไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อ ไพ่ออกมาบอกว่า อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องอยู่นิ่งๆไปก่อน ถ้าคุณพยายามแล้ว แล้วมันยังไม่เจอทางออก คุณต้องนิ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าคุณจะต้องไปทางไหนทิศทางไหน แล้วก็มันมีเรื่องของเวลาด้วย บางครั้งอาจจะต้องรอเวลาอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เอง แล้วพอถึงจุดนั้นอะสมมติอะอาจจะต้องรออีกสักอาทิตย์นึง สัก 2-3 วัน สัก1เดือน แต่พอถึงเวลาวันนั้นปุ๊บ มันจะมีโอกาสเข้ามาทำให้เราได้ไปต่อ คุณจะรู้เลยว่ามันจะมีเหตุการณ์เข้ามาทำให้เราได้ไปต่อ แล้วเราจะรู้เลยว่า อ๋อ เราต้องรอเหตุการณ์นี้นี่เอง เราถึงจะเห็น เส้นทางเดินของเราต่อนะคะ เราถึงจะเห็นแบบฉากต่อไปอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่เป็นความกังวลใจ ความกลัวนะคะ ปล่อยให้เป็นเหมือนกับมอบสิ่งเนี้ย ยกสิ่งเนี้ย หน้าที่เนี้ย ให้กับเทวดาจักรวาลได้เลย นางฟ้าประจำตัวคุณได้เลย ถ้าบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้คุณอดทนรอจังหวะเวลานั่นเอง ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ออกกำลังกายเล่นโยคะก็ได้นะ กินอาหารที่ healthy นะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองผ่อนคลายพักผ่อนไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ บางคนจะได้เจอกัลยาณมิตรมิตรภาพที่ดีนะคะ บางคนอาจจะได้เจอความรักคู่รักที่ดีนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ความเชื่อของคุณด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดบวกมองแง่ดี เชื่อแต่สิ่งดีๆ แล้วคุณจะได้เจอเรื่องราวดีๆ บอกว่าเล่นในวันข้างหน้าคุณจะมีเพื่อน มีคนที่เข้าใจคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักอาจจะเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งคนรักเลย นั่นเอง แล้วก็ ไพ่ใบสุดท้ายถือว่าดีนะ Destined to have นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็เกิดมาเพื่อคุณนะคะ คุณจะต้องเหมือนแอนมองว่าคุณถูก เหมือนกับกำหนดให้คุณจะต้องไปเจอบางอย่างที่ดี แต่ว่าเส้นทางเนี้ยไม่ได้ง่าย แต่สุดท้ายมันจะดีแน่นอนนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะ สิ่งที่คุณเชื่อคุณใฝ่ฝันคุณต้องการเนี่ย มันคือสิ่งที่คุณจะได้นะคะ คุณจะได้คุณจะมี มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆในวันข้างหน้านะคะ ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่เป็นเรื่องของวันข้างหน้า ก็ให้อดทนนะคะ อดทนรอเวลาที่ใช่จังหวะที่ใช่แล้วทุกอย่างที่คุณต้องการมันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นจริงส่วนใครที่เชื่อเซนส์ตัวเองในเรื่องของความรักว่าคนนี้ต้องใช่แน่เลยนะคะ มันก็เป็นจริงได้นะคะ มันก็เกิดขึ้นได้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แต่คุณต้องรอจังหวะเวลาและการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นางฟ้าของคุณนั่นเอง นะคะ แล้วคุณถึงจะไปเจอกับสิ่งนั้น สุดท้ายมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ต้องห่วงนะคะ คิดดีทำดีต่อไป อดทนต่อไปนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนารอคอยนั่นเอง ประมาณนี้นะกองที่1เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยค่ะ ใครที่เลือกกองที่2นะคะ เดือนสิงหา ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงนะคะ จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องเลย นะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าปรึกษาใครกลัวเขาจะไม่เข้าใจมาได้หมดนะคะ ช่วย confirm ให้ก็ยังได้เลย โอ้ไพ่คุณนะคะ ออกมาลักษณะแบบ ถ้าใครที่กังวลเรื่องเงิน เดี๋ยวการเงินจะ flow นะคะ เดี๋ยวมันจะมีหนทาง เดี๋ยวมันจะมีทางออก เดี๋ยวคุณจะได้พบเจอกับโอกาสหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยกลับมามีเงินอีกครั้ง กลับมามีความ มั่นคงในด้านการเงินหรือแม้กระทั่งการงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณอาจจะได้เจองานที่มันตอบโจทย์กับคุณทำให้คุณมีเงินที่มั่นคงรายรับที่มั่นคงนะคะ รายได้ที่มั่นคงขึ้นก็ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นห่วงหรือกังวลมีความเครียดในด้านการเงิน หรือตกงานอยู่ยังไม่ได้งานอะไรลักษณะนี้นะคะ เกี่ยวกับงานเงินโดยตรง บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะช่วยคุณนางฟ้า เทวดาเทพต่างๆ จะช่วยคุณ แล้วถ้าเกิดใครที่นับถือองค์พระพิฆเนศหรือพระแม่เป็นแนวลักษณะเทพฮินดูนะคะ เป็นพิเศษนะคะ ท่านก็ลองบูชาแล้วขอกับท่านดูเผื่อท่านจะช่วยให้เร็วขึ้นได้นะ ถ้าใครที่นับถือตรงนี้ก็สามารถบอกท่านได้ว่าขอให้ท่านช่วยนำทางเราเนี่ยไปเจอ ความมั่นคงนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อะไรประมาณเนี้ย ขอแบบเนี้ยจะดีกว่า อย่าไปขอเจาะจงมากนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าอะไรที่มันใกล้ตัวหรือมันใกล้ตัวเราที่มันพอจะหยิบจับได้เดี๋ยวท่านจะส่งมาเป็นโอกาสให้ แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครที่ทำงานอยู่นะคะ มีความรู้สึกอยากออกอยากอะไรเนี่ยไพ่บอกว่าให้โฟกัสที่งานของคุณไปก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งอะไรเลยนะ ให้อดทนรอจังหวะเวลานะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าบางคนสำหรับบางคนทำงานจนไม่มีเวลาเนี่ย ต้องหาเวลามาดูแลตัวเองบ้างแล้วนะ เดี๋ยวร่างกายสุขภาพคุณแย่บางทีสุขภาพจิตเราแย่เครียดเนี่ยกับเพื่อนร่วมงานกับทำการทำงานหรืออะไรที่เราเจอทุกวันมากๆเนี่ย มันทำให้เรา จะเป็นซึมเศร้าได้โดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นต้องหันมาดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายภายนอกสุขภาพจิตเราความรู้สึกเรานะคะ บางอย่างรู้สึกว่าบางทีเนี่ยรู้สึกว่าถ้าคุณทำงานหนักจนไม่มีเวลาเลยเนี่ย อาจจะลองมองหางานใหม่ดูไหมที่พอจะมีเวลาให้ตัวเองได้มาดูแลสุขภาพบ้างคุณจะต้อง balance นะ ต้อง balance ไป แต่ว่าไพ่เหมือนกับอยากจะให้คุณโฟกัสในสิ่งโฟกัส สมมติถ้าใครที่แบบลงทุนธุรกิจทำกิจการตัวเองหรือเพิ่งเปิดอะไรเป็นของตัวเองเนี่ย อันนี้คุณควรที่จะโฟกัสเดินหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเงินเข้ามา แต่เรื่องแบบว่าถ้าใครที่ยังไม่มีแบบยังไม่ชัวร์ว่าจะไปงาน ยังไม่มีแบบโอกาสงานใหม่มาหรือยังแบบสมัครไปแล้วแต่ยังไม่มีการเรียกมาเนี่ย ก็อาจจะต้องอดทนรอไปก่อนนะคะ แต่อย่าไปคิดอะไรมากนะ เดี๋ยวการงานการเงินก็ดีขึ้นนะคะ อยู่กับปัจจุบันไม่อยู่ในอดีตไม่อยู่ในอนาคตนะคะ เรามองหางานใหม่ในวันข้างหน้าได้ แต่เราอย่าไปคิดว่าเราไปอยู่กับตรงนั้นแล้วเราต้องการแบบอะไรที่มันจริงจังนะคะ ให้คิดคร่าวๆ เอาไพ่ว่าให้อยู่กับปัจจุบันไปก่อน อดทนด้วยเห็นไหม รอเวลาอดทนใจเย็นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะกลับมาดีขึ้นนะคะ อะไรก็ตามที่ช่วงนี้มันแย่ๆหรือเป็นขาลงเนี่ย เดี๋ยวถึงเวลามันจะนิ่งมันจะดีขึ้น แล้วก็เป็นขาขึ้นให้กับคุณเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้บางอย่างนะ แต่ว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนไพ่อยากให้คุณดูแลสุขภาพใส่ใจการดูแลตัวเองเอา ช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องความรู้สึกเป็นพิเศษอาจจะอ่อนไหวนะคะ ความรู้สึกอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษก็พยายามแบบอย่าไปใส่ใจสนใจบางคนเนี่ยพูดอะไรทำให้เรารู้สึกแย่อย่าไปสนใจเลยปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บมาคิดให้ปวดหัว เชื่อเซนส์ใจเย็นอีกละ patience นะคะ อดทน ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ เหมือนกับถ้าความรู้สึกอะบางทีเซนส์คุณมาจากความรู้สึกนะ ถ้ามีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปตรงนี้ เราอยากจะทำมันนั้น เราอยากจะทำเนี่ย ลองทำตามความรู้สึกเราได้นะคะ เพราะอันเนี้ยมันเป็นไพ่เหมือนแบบ บางทีความรู้สึกเราจะนำทางให้เราเนี่ยไปเจอกับสิ่งที่มันดีขึ้นนะคะ แต่ว่าใครที่ช่วงนี้ทำให้อ่านเห็นนะ ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่อง spiritual เรื่องเซนส์ลางสังหรณ์ เรื่องอะไรแนวนี้นะคะ ก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ต้องรีบด้วย ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆเติบโต เพราะว่าไพ่ creation เนี่ยเป็นการที่แบบต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปจริงๆ เรารีบไม่ได้ เราเร่งไม่ได้ ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของดวงเรานะคะ ส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของเวลาที่แบบว่าถึงรีบไปเนี่ยก็มีค่าเท่ากันนะคะ บางทีดวงไม่เปิดเร่งไปก็เท่านั้นเนาะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป จะทำอะไรเนี่ย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปดีกว่า กองที่2ต้องเรียนรู้ความใจเย็นนะคะ ความอดทน ไม่คิดเยอะไม่เก็บคำพูดคนมาคิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวการงานการเงินเนี่ยมันจะไหลเข้ามานะคะ เดี๋ยวเงินไหลเข้ามา เดี๋ยวการงานจะดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลมาก ให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วอนาคตคุณจะดีแน่นอน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star999 ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงนะคะ ก็จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ confirm ให้ได้ แล้วก็บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าไปปรึกษาหรือคุยกับใครมาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเอง จะได้ไม่ทุกข์ไม่เศร้า จะได้เจอกับทางออกสักทีนะคะ โอเคนะคะไพ่บอกว่าอะไรที่คุณกังวลหรือกลัว โดยเฉพาะความคุณจะต้องก้าวผ่านความกลัวของตัวเองให้ได้ ต้องก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองให้ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องแบบมองมันง่ายๆ อะไรจะเกิดให้มันเกิด แล้วให้มองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันต้องมีผลดีตามมาแน่นอนเนี่ย เราตั้ง mindset อย่างเงี้ย เราคิดแบบเนี้ย แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่ากลัวที่จะออกจาก comfort zone อย่ากลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆ ทำให้นึกถึง หนึ่งอย่างคือบางคนเนี่ยอยากจะทำตามใจตัวเอง อยากจะ เรียนนะคะ หรือทำอาชีพในสิ่งที่เราอยากทำ อาจจะเป็นพวกอาชีพอิสระนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบ เอ๊ะ ไม่รู้จะ work ไหม จะรุ่งไหม ถ้าจะออกมาขายของจะดีไหม สมัยนี้ก็มีแต่แม่ค้าคนซื้อก็น้อยอะไรเงี้ย คืออย่าคิดแบบนั้น นั่นก็คือความกลัวของคุณนะคะ ที่มันจะ คืออย่าไปกลัว อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดก็ได้ ถ้าคุณไม่ลองแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงนะคะ แล้วก็ไพ่เปิด ไพ่มันขึ้นเหมือนกับเปิดใจคุย ถ้ามีอะไรที่เราไม่โอเคกับเพื่อนกับคนในบ้านกับคนรอบตัว เปิดใจคุยดีๆนะคะ ไม่ต้องไปหาเรื่องเขา แต่ให้เปิดใจคุยในเรื่องแบบว่า แบบเนี้ยเราไม่ชอบนะ ถ้าเป็นเธอ เธอจะรู้สึกไง เธอโดนอย่างเงี้ย คือพูดดีๆไปเลย ถ้าเขาคนนั้นยังไม่ฟังไม่อะไร เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทพคุณจะจัดการเขาเองนะคะ เนี่ยไพ่บอกว่าอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกหรือความเป็นตัวเองออกมา อย่ากลัวที่จะเลือกเส้นทางของคุณ อย่ากลัวที่จะทำตามความฝันของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องเกิดมาแตกต่างจากคนอื่น ทำอะไรก็ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นแกะดำ แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเจอกับ life purpose ของคุณ จะทำให้คุณเนี่ยไปเจอกับสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน คนรัก หรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะยอมรับนะคะ ถ้าเป็นความรักเนี่ย เขาจะยอมรับตัวตนของคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องเฟก ไม่ต้องแอป ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เขาจะแบบอินกับคุณตั้งแต่แรก แล้วก็งานเนี่ย คุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ เพราะคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากองที่3คุณต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็การที่คุณไม่เหมือนคนอื่นนะ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงให้ไปเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ฟิตหรือไปเข้ากับคนอื่นไม่จำเป็นนะคะ อันเนี้ยจะเป็นความยูนิคของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยไปเจอกับเส้นทางของคุณ แล้วก็จะไปเจอกับสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณในวันข้างหน้าแน่นอนนะคะ ซื่อสัตย์ในสิ่งที่คุณอยากทำอยากเป็นนะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนะคะ รู้สึกยังไงพูดตรงๆเลย ไม่เป็นไร เพราะไพ่คุณขึ้นแบบว่าการสื่อสารนะ ถ้าคุณมัวแต่เก็บนะคะ มัวแต่เกรงใจคนอื่น ปฏิเสธคนไม่เป็น รับรองคุณจะทุกข์กว่านี้แน่นอน มันจะยิ่งแบบเหมือนความกลัวสะสม มันก็จะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบไม่ไหวนะคะ สุขภาพจิตเราก็เสียไปด้วย คุณควรที่จะเป็นผู้นำ อันดับแรกคือนำพาตัวเองนะคะ ให้ได้ก่อนก็คือพูดจากความรู้สึกเรานะคะ แสดงความคิดเราออกมา กล้าที่จะ มั่นใจในตัวเอง กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองออกมา แสดงความเป็นตัวของเราเองให้คนได้รับรู้นะคะ คนรอบตัวเราเนี่ย แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย แอนมองว่าถ้าคุณทำตรงนี้ได้ คุณจะเจอกับ path ของคุณเส้นทางของคุณ life purpose ของคุณว่าคุณจะเกิดมาทำอะไร คุณทำอะไรแล้วมันจะดีนะคะ ประมาณนี้คุณจะเจอแน่นอนนะคะ ขอให้ซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณอยากทำหรือสิ่งที่คุณต้องการ แล้วทุกอย่างมันจะดี มองแง่ดีเข้าไว้นะคะ ไพ่ใบนี้บอกมองแง่ดี แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าอะไรเนี่ย exploration คือถ้าอะไรที่เรา ไม่ชัวร์นะคะ อย่าเพิ่งไปคิด แต่ขอให้ลองไปทำก่อน ลองไปเรียนรู้ดูก่อน ลองไปแบบจัดการมันก่อนนะคะ ลองไปลุยก่อน แล้วค่อยกลับมาคิดดีกว่า ของคุณอาจจะเป็นแนวสายแบบ เปิดใจนะคะ เปิดใจคุยความรู้สึกตัวเอง ต้องกล้าที่จะพูดออกมา แล้วก็ทำเลยนะคะ ถ้าคุณคิดแอนว่าคุณเป็นคนที่เกรงใจคน แล้วก็ขี้เกรงใจมากนะคะ แล้วก็ ไม่กล้าคิดลบเนาะ ไม่ค่อยคิดลบกับคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ คุณเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก จะต้องแบบระมัดระวังคำพูดคำจา คิดนู่นคิดนี่จนบางทีมันเยอะไปนะ มันเยอะเกินไปนะคะ ไพ่บอกว่าบางครั้งเราก็ต้องลองลุยลองทำดูก่อน ถ้าอะไรที่เราชอบเราก็เดินหน้าต่อไปได้ อะไรที่เราไม่ชอบเราก็หยุดแค่นั้นนะคะ มองแง่ดีนะ เลือกอิสระของเรานะคะ ฟรีตัวเองเหมือนกับปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งแย่ๆซะ ถ้าเกิดคุณไปคิดว่าคุณจะต้องเจอสิ่งแย่ๆเนี่ย ความมันก็จะพาแต่คุณไปเจอสิ่งแย่ๆนะ ความคิดเราจะดึงดูดมาให้ เพราะฉะนั้นเราต้องปลดปล่อยตัวเองจากความคิดนะคะ ปลดปล่อยตัวเราเองจากความกลัวของเราจากอีโก้ของเราก่อน แล้วหลังจากนั้นมันถึงจะดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นคุณจะค่อยๆเจอในสิ่งที่ใช่สำหรับคุณเอง เหมือนปรับ mindset ใหม่ แล้วก็ ฝึกคำพูดเรานะคะ ฝึกความกล้า กล้าที่จะ ออกจาก safe zone ของเรา กล้าที่จะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกเรา แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะดีเอง เคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วคุณจะเห็น part ต่อไปของคุณ คุณจะเจอ life purpose ของคุณ คุณจะเจอหน้าที่ที่ใช่สำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ